นี่ไงไอ้ป่ะ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ Pruksa Clinic นะครับ ซึ่งเป็นคลินิกที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของผิวหน้าของ Facial Skin โดยเฉพาะ
ครับ ครับ
สิ่งที่ผมแนะนำอย่างแรกเลยคือ Fine Skin Laser ดูแลพวกรอยแผลที่เป็นหลุม ความกระชงกระชับของใบหน้า ให้มันดูสดใสสว่างคาตากันเลยทีเดียว
มันยังไม่พอมันยังมีมากกว่านั้น
มันมีอีกเหรอ
มันมีเครื่อง V-Beam เครื่องนี้ผมเคยลองแล้ว
ครับ
คอยกำจัดรอยแดงและรอยรอยดำของสิว มันทำให้หน้าเราดูกระจ่างใสครับ
นอกจากคอร์สต่างๆ แล้วเนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์ของพฤกษาเอาไปใช้ที่บ้านกันได้เลยนะครับว่าจะเป็นเซรุ่มเซรั่มครีมมอยเจอไรเซอร์
ครับ นี่เยอะมากเลยนะเนี่ย
มี sunscreen เยอะมาก neck lift บางคนคอเหี่ยวย่นนะอย่างเราเนี่ยคอเราก็เริ่มย่นแล้ว
ครับ
นะ
My body my choice
<laughs> ต้องเริ่มใช้ neck lift กันแล้ว
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครมีปัญหาผิวหน้านะครับ ONESIAM ตอนนี้เขาจัดแคมเปญสุดพิเศษ
สำหรับ Wiz Member นะครับผมบอกเลยว่าพิเศษอีกแล้ว
ครับ
เพราะว่าทุกๆ สองร้อย บาทที่คุณใช้จ่ายไปเนี่ยจะได้รับหนึ่ง Wiz Coin มีค่าเท่ากับ หนึ่ง บาทนะครับสามารถซื้อทั้งออนไลน์ทางแอป
อ่า
ONESIAM SuperApp นะครับแล้วก็มาเนี่ยมาซื้อแพ็กเกจมาซื้อคอร์สกับที่นี่ได้เลยนำ Wiz Coin ที่คุณได้เนี่ยไปช็อปต่อที่อื่นไงเธอมาดวันนี้ว่างไหมเธอมาด
เดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าไป
ไป ไปเลยจูไม่ทำงานแล้ว